สวัสดีทุกท่านนะครับท่านรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรี หรือ ผู้ต่างๆคุณหมอทุกท่านนะครับครับสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์ใหม่ของเราซึ่งเรามีการชี้แจงไว้นะครับ ทุกคนติดตามต่อไปนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวต่างประเทศวันนี้การสำคัญนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ เราคงแพร่ระบาดวันนี้ขอบคุณ นะครับโตว่ามีการตรวจครบแล้วท่านรัฐมนตรี ครับ และก็ขอบคุณนะครับวันนี้จะได้ความร่วมมือต่อเนื่อง นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับวันหยุดก็คงไม่ได้หยุดเท่าไหร่นะก็มีการ
สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นการประชุมศบคชุดใหญ่นะก็เป็นเรื่องหลายเรื่องด้วยกันทั้งในเรื่องของการ เข้าดาวปีใหม่ในเรื่องของการสวดมนต์ข้ามปีในเรื่องของมาตรการในเรื่องการท่องเที่ยวการจัดงานต่างๆทั้งหมดได้มีการหารือให้ได้ข้อสรุปในศบคชุดใหญ่แล้วนะครับทั้งหมดนั้นนำเสนอมาโดยศบคของกระทรวงสาธารณสุข ทั้งรับผิดชอบในเรื่องของ สถานการณ์การแพร่ระบาดนะในทางด้านสาธารณสุขนะครับแล้วก็นำเข้าศบค ชุดเล็กมาวันนี้ก็มาเข้าศบคชุดใหญ่นะครับรายละเอียดมากมายนะเดี๋ยวคงรอฟังโฆษกเพราะมีรายละเอียดนะมาตรฐานโควิด free setting ยังไงอะไรยังไงจัดงานได้หรือไม่ยังไงที่ไหนบ้างในทำนองนี้นะ สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องเร่งในเรื่องของการฉีดวัคซีนให้ครบ2เข็ม นะผู้ที่จะเที่ยวงานต่างๆเหล่านี้ต้องระมัดระวังตรงนี้นะเราก็ได้สั่งการไปแล้วให้เตรียมความพร้อมในเรื่องการฉีดวัคซีน นะเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าจะไปเที่ยวงานที่เขามีการจัดงานคนจำนวนมากเนี่ยนะ อันนี้มันจะต้องมีมาตรฐานหลายอย่างด้วยกันนะวันนี้เดี๋ยวรอฟังเรียบเรียงแล้วก็ถามมาอีกทีแล้วกันนะวันนี้ผมตัดสินใจไปแล้วร่วมกันกับคณะกรรมการทั้งหมดนะครับ ก็สรุปว่างานปีใหม่ก็จัดได้อะแต่ต้องมีมาตรฐานมาตรการ COVID free setting แล้วข้อสำคัญคือการฉีดวัคซีนนะเพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ฉีดยังมีเวลาอยู่นี่ถึงวันที่ 27 นะเวลาการจัดงานก็ระหว่าง 27 ถึง 31 นะ อันนี้ก็แจ้งเพื่อทราบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเพราะฉะนั้นทุกคนเร่งไปฉีดวัคซีนให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ